เนื้อหามีการ spoil Demon Slayer ใครไม่อยากโดน spoil ขอให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลย การเป็นอสูรเนี่ย นอกจากจะได้รับพลังที่แข็งแกร่งและอายุขัยที่มากขึ้นแล้ว ตัวอสูรเนี่ยถ้าแข็งแกร่งถึงจุดจุดหนึ่งก็จะรับพลังเหนือธรรมชาติ ซึ่งมีชื่อเรียกว่ามนต์อสูรโลหิต ซึ่งมนต์อสูรโลหิตนั้นในแต่ละตัวก็จะมีพลังแตกต่างกันไป ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะยึดตามความชอบอดีตของอสูรตอนยังเป็นคน หรือว่าจะเป็นอาชีพของเขา ซึ่งในวันนี้นั้นผมจะมาจัดอันดับ 12 มนต์อสูรโลหิตที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Demon Slayer กันนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับ โอเค ไปดูคลิปกันได้เลย อันดับที่ 12 ลุยสำหรับลุยนั้นเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของอสูรข้างแรม ซึ่งก็เป็นการการันตีว่าตัวเขาเนี่ยก็เก่งในระดับหนึ่ง ซึ่งมนต์อสูรโลหิตของเขานั้นทำให้ลุยเนี่ยสามารถสร้างด้ายขึ้นมาจากนิ้วมือของเขา ซึ่งความแข็งแรงของด้ายนั้นก็สามารถตัดคนให้เป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดาย แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวลุยยังทำการประยุกต์โดยการเอาด้ายเนี่ยมาสร้างเป็นรูปร่างได้หลายๆแบบ อย่างเช่นกรงใยแมงมุมหรือตาข่าย เพื่อเอาไว้ใช้ในการโจมตีศัตรูเขาก็ทำได้ทั้งหมด แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวเขายังสามารถเอาด้ายเนี่ยไปพันไว้รอบตัวศัตรูเพื่อบังคับให้เหมือนกับหุ่นเชิดเขาก็ทำได้อีกด้วย ดังนั้นถ้าคุณไม่มีฝีมือมากพอ ก็จะรับมือกับลุยได้ยากมาก อันดับที่ 11 มนต์อสูรโลหิตผ้าโอบิของดาคิมนต์อสูรโลหิตของดาคินั้น สามารถทำให้ตัวเธอเนี่ยควบคุมผ้าโอบิหรือว่าผ้าคาดเอวของเธอ ได้ในลักษณะเหมือนกับที่ปลาหมึกเนี่ยควบคุมหนวดของมัน ซึ่งความแข็งแรงของผ้าโอบิของเธอนั้น บอกได้เลยว่าแค่ดาบปกติเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ ผู้ใช้เนี่ยต้องมีฝีมือมากระดับหนึ่งด้วย ถึงจะตัดผ้าโอบิของเธอออกได้ แล้วอีกพลังหนึ่งของเธอเนี่ยก็คือการที่เธอเนี่ยสามารถแบ่งผ้าโอบิส่วนหนึ่งให้มันมีชีวิตเพื่อใช้ในการเฝ้าสถานที่เก็บอาหาร หรือใช้ล่าคนอย่างลับๆได้อีกด้วย อันดับที่ 10 มนต์อสูรโลหิตเงาของไฮโลสำหรับอสูรตัวนี้นั้นหลายๆ คนก็อาจจะไม่คุ้นหน้า ซึ่งก็ไม่แปลกอะไร เพราะว่าอสูรตัวนี้เนี่ยโผล่มาแค่ตอนเดียวก็คือตอนพิเศษของเคียวจูโร่เรนโงคุนั่นเอง ซึ่งด้วยความที่อสูรตัวนี้เนี่ยเป็นถึงข้างแรมที่ 2 ดังนั้นความสามารถมันจึงโหดเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวไฮโลเนี่ยสามารถควบคุมและสร้างเงาให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้ อย่างเช่นในเรื่องเนี่ยตัวเขาก็สร้างหมาป่ามาจำนวนมาก เพื่อใช้โจมตีผู้คน แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวเขาก็ยังสามารถเก็บของต่างๆ ไว้ในเงา เพื่อไว้ใช้ในอนาคตได้อีกด้วย ซึ่งถ้าใช้ความสามารถนี้ดีๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่รับมือยากเป็นอย่างมาก อันดับที่ 9 มนต์อสูรโลหิตหลับไหลของเอ็นมุสำหรับมนต์อสูรโลหิตนี้นั้น ก็บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่น่ารำคาญเป็นอย่างมาก เพราะตัวเอ็นมุเนี่ยสามารถทำให้ผู้อื่นหลับได้ด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งในแต่ละวิธีนั้นจะได้ประสิทธิภาพที่ไม่เท่ากัน อย่างเช่นการที่เขาเนี่ยผสมเลือดเข้ากับตั๋วเพื่อให้เจ้าของตั๋วเนี่ยหลับลงไปได้ หรือว่าใช้ปากที่มือของเขาเนี่ยพูดเขาว่าหลับไปซะก็ทำให้คนอื่นหลับได้เช่นกัน ซึ่งความขี้โกงของมันเนี่ยก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าตัวเอ็นมูเนี่ยสามารถควบคุมความฝันได้อีกด้วย ทั้งจะให้คนนั้นเนี่ยฝันดีหรือฝันร้ายเขาก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย และเนื่องจากมันเป็นมนต์อสูรโลหิตเนี่ยทำให้การหลับไม่เหมือนกับการหลับทั่วไป ซึ่งการหลับของเอ็นมูเนี่ยเป็นอะไรที่ทำการปลุกให้ตื่นยากมาก ถ้าใช้วิธีแบบปกตินะ อันดับที่ 8 มนต์อสูรโลหิตไหของเกียโกะทางด้านมนต์อสูรโลหิตของเกียโกะนั้น จะอยู่ในเรื่องของไหและทะเลเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งความสามารถแรกของเกียโกะเนี่ยก็คือการสร้างไหพิเศษ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง อย่างเช่น การดักจับคนหรือสิ่งของให้เข้าไปในไห หรือจะใช้ในการเคลื่อนที่ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายและนอกจากนี้เนี่ยตัวเขายังสามารถสร้างอสูรปลาซึ่งลักษณะของอสูรปลาเนี่ยก็คือปลาตัวยักษ์ที่มีแขนกับขาที่เหมือนกับมนุษย์ซึ่งอสูรปลาพวกนี้เนี่ยจะใช้วิธีปกติในการกำจัดพวกมันไม่ได้เพราะว่าต้องทำลายไหที่อยู่บนหลังของมันเท่านั้นต่อมาเรามาดูเทคนิคของเกียโกะกันนะครับมัจฉามรณะเข็มพันเล่มตัวเกียโกะเนี่ยทำการเปลี่ยนมือให้กลายเป็นไหแล้วก็เรียกฝูงปลาทองออกมาจำนวนมากซึ่งในปลาแต่ตัวเนี่ยก็จะพ่นเข็มพิษออกมาจำนวนมากทำให้การหลบท่านี้เนี่ยเป็นอะไรที่ยากเป็นอย่างมากมนต์อสูรโลหิตไหนรกวาลีโตเกียโกะเนี่ยเปลี่ยนมือให้กลายเป็นไหแล้วก็เรียกน้ำออกมาเข้าไปขังศัตรูซึ่งถ้าอยู่ในน้ำนั้นนานๆเนี่ยก็ต้องขาดการหายใจอยู่แล้วดังนั้นถ้าไม่มีแรงออกมาตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยก็อาจจะตายเลยก็ได้มนต์อสูรโลหิตนรกอสูรทะเลโตเกียโกะเนี่ยสามารถเรียกหนวดปลาหมึกยักษ์ออกมาจากไหได้อันดับที่ 7 มนต์อสูรโลหิตเลือดของกิวทาโร่สำหรับกิวทาโร่ที่เป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 6 เนี่ยก็บอกเลยพลังของเขาก็ไม่น้อยหน้ากับคนอื่นเช่นกันเพราะมนต์อสูรของกิวทาโร่เนี่ยตัวเขาสามารถควบคุมเลือดของตัวเองเนี่ยได้อย่างอิสระซึ่งจะใช้ในการโจมตีหรือการป้องกันเขาก็ยังสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบและนอกจากนี้เนี่ยตัวเลือดของเขาก็มีพิษอยู่ภายในซึ่งทำให้ถ้าโดนศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะค่อยๆตายอย่างช้าๆอันดับที่ 6 มนต์อสูรโลหิตของเนซึโกะนอกจากความน่ารักที่มีมากแล้วตัวเนซึโกะเนี่ยก็ยังมีมนต์อสูรโลหิตที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่งเลยเพราะมนต์อสูรโลหิตของเธอนั้นจะสามารถทำให้เธอเนี่ยสร้างไฟสีชมพูขึ้นมาจากเลือดของเธอได้ซึ่งไฟนี้นั้นจะทำความเสียหายให้กับอสูรและสิ่งของที่เป็นของอสูรเท่านั้นถ้าเป็นคนหรือว่าวัตถุอื่นๆเนี่ยจะไม่มีความเสียหายเลยถ้าถามว่าแล้วมันโกงยังไงมันสามารถใช้ล้างมนต์อสูรโลหิตอื่นๆได้อย่างเช่นด้ายของลุยฟันของเอ็นมุหรือแม้แต่พิษของกิวทาโร่ตัวเนซุโกะก็สามารถล้างได้เช่นกันและนอกจากนี้เนี่ยตัวเนซุโกะยังสามารถประยุกต์ใช้ไฟของเธอเนี่ยไปผสมกับดาบนิจิรินเพื่อเพิ่มความรุนแรงให้กับการฟันอสูรขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ก็บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สามารถเคาน์เตอร์อสูรเก่งๆได้ด้วยพลังนี้อันดับที่ 5 มนต์อสูรโลหิตของอาคาสะสำหรับมนต์อสูรโลหิตของอาคาสะนั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะการต่อสู้ที่เขาในตอนยังเป็นคนอยู่เนี่ยฝึกฝนจนแข็งแกร่งมากแต่อย่าคิดว่ามันเป็นแค่การโจมตีระยะประชิดเพราะว่าความแข็งแกร่งของมนต์อสูรโลหิตนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนต่อมาเรามาดูเทคนิคของอากาสะกันนะครับท่าสังหารเข็มทิศสำหรับท่านี้นั้นบอกได้เลยว่ามีความสามารถที่หลากหลายเป็นอย่างมากเพราะทำให้ตัวอากาสะเนี่ยสามารถรับรู้ได้ถึงแรงจูงใจในการต่อสู้ของศัตรูความแข็งแกร่งของศัตรูจุดอ่อนของศัตรูหรือรู้แม้กระทั่งว่าศัตรูเนี่ยจะโจมตีมาทางไหนท่าสังหารความยุ่งเหยิงสำหรับท่านี้นั้นก็คือการตั้งท่าแล้วทำการโจมตีอย่างรัวๆซึ่งในแต่ละการโจมตีนั้นจะสร้างพลังงานสีฟ้าซึ่งถ้าโดนเข้าไปบอกได้เลยว่าเจ็บหนักแน่นอนอันดับที่ 4 มนต์อสูรโลหิตจันเซี่ยวของโคคุชิโบหลายๆคนที่ดู Demon Slayer เนี่ยคงจะรู้อยู่แล้วว่าการโจมตีของนักล่าอสูรที่เราเห็นในเรื่องเนี่ยอย่างเช่นปานวาลีปานสายฟ้าอะไรเนี่ยมันก็เป็นแค่ภาพเหมือนกับเอฟเฟกต์ให้คนดูเห็นเฉยๆในเรื่องเนี่ยไม่ได้ปรากฏออกมาจริงแต่ว่ามนต์อสูรโลหิตของโคคุชิโบนั้นก็สามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถเสกรูปร่างจากปานเนี่ยออกมาใช้ได้จริงอย่างเช่นเวลาเขาใช้ปานสักท่านึงเนี่ยก็จะมีเหมือนกับจันเซี่ยวออกมาเต็มไปหมดซึ่งถ้าใครโดนจันเซี่ยวนั้นเข้าไป ก็จะรู้สึกเจ็บจริง ๆ เลย แล้วยิ่งบวกความรวดเร็วในการออกกระบวนท่าของโคชิโบเข้าไปอีกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าถ้าใครจะต่อสู้กับเขาโอกาสรอดเนี่ยน้อยเป็นอย่างมาก อันดับที่ 3 มนต์อสูรโลหิตน้ำแข็งของโดมะมนต์อสูรโลหิตของโดมะเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้รับพลังเกี่ยวกับน้ำแข็งที่แข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะเป็นความเย็นหรือน้ำแข็งเนี่ยเขาก็สามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครจะต่อสู้กับโดมะเนี่ยก็ควรจะรีบจบให้ได้เร็วที่สุด ก็เพราะว่าถ้ายิ่งสู้นานๆไปเนี่ยร่างกายก็จะเคลื่อนไหวช้าลงเรื่อยๆเนื่องจากน้ำแข็งและสุดท้ายก็จะขยับไม่ได้เลย นั่นทำให้เป็นการง่ายของโดมะที่จะปิดฉากเรานั่นเอง อันดับที่ 2 มนต์อสูรโลหิตอารมณ์ของฮันเทงูสำหรับมนต์อสูรโลหิตนี้นั้น บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่โหดเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็คือเมื่อใดที่เขาโดนฟันเนี่ยตัวเขาจะสามารถสร้างร่างแยกขึ้นมากลายเป็นอสูร2ตัวได้ และเมื่อใดที่อสูร2ตัวนั้นเนี่ยโดนฟันเข้าที่คออีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้อสูรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัว กลายเป็น 4 ตัว ซึ่งนอกจากที่อสูรในแต่ละตัวนั้น จะมีพลังเทียบเท่ากับอสูรที่แข็งแกร่งแล้ว ตัวพวกมันเนี่ยยังมีพลังที่แตกต่างกันอีกด้วย ได้แก่เซกิโดะสามารถสร้างสายฟ้าออกจากไม้เท้าของเขาได้คาราคุสามารถเรียกลมพายุอันแข็งแกร่งออกมาจากการพัดของเขาได้ ไอเซสึสามารถเรียกพลังออกจากหอกของเขาได้ อุโรกินอกจากจะบินได้แล้ว ตัวเขายังสามารถแผดเสียงร้อง ซึ่งทำให้แม้แต่เสาหลักเนี่ยก็ถึงกับสลบไปเลย ซึ่งถ้าแค่ 4 ตัวเนี่ยมันยังไม่พอทั้ง 4 ตัวเนี่ยสามารถรวมร่างกันได้นะครับออกมาเป็นร่างสุดยอดที่เรียกว่าโซฮาคุเทน ซึ่งโซฮาคุเทนนอกจากจะมีพลังของอสูรทั้ง 4 แล้ว ตัวโซฮาคุเทนนั้นสามารถตีกลองข้างหลังของเขา และเปลี่ยนไม้แถวนั้นเนี่ยให้กลายเป็นมังกรไม้ ซึ่งมังกรไม้แต่ละตัวก็มีพลังของอสูร4ตัวนั้นด้วย ดังนั้นการรับมือกับอสูรตัวนี้ต้องทำทั้งการรับมือกับโซฮาคุเทนและหาร่างจริงให้เจอไปพร้อมๆกันทำให้เป็นการยากมากที่จะปราบอสูรนี้ด้วยตัวคนเดียว อันดับที่ 1 มนต์อสูรโลหิตของมุซันด้วยความที่มุซันเนี่ยเป็นราชาแห่งอสูรดังนั้นพลังของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าสุดยอดเป็นอย่างมาก เพราะตัวมุซันเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ดังใจนึก ซึ่งมันจะแตกต่างกับอสูรทั่วไปนะครับที่มีพลังแบบนี้เพราะว่าอสูรทั่วไปเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้แค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่ตัวมุซันเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้หญิงหรือทำให้มีปากเต็มตัว เพราะมีแส้จำนวนมากออกมาจากหลังเนี่ยตัวเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดายดังนั้นด้วยความสามารถนี้เนี่ยมูซันสามารถรับมือกับคนจำนวนมากได้ จากการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั่นเอง มันเลยกลายเป็นอสูรที่ปราบยากเป็นอย่างมากตัวหนึ่งเลย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ 12 มนต์อสูรที่แข็งแกร่งที่สุดใน Demon Slayer ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด sub และอย่าลืมสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ